ดอกแรกแหกมันพี่น้อง ดอกแรกแหกมันจ้ะ เพิ่งหวาน สวัสดีจ้าพี่น้องปองไป ลุงป่าวอาสุขูทุกคนเนาะมื้อนี้ ยายแหววสิพามาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มื้อเช้านี้ส่งฝนตกจักหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มแดดออกแล้วเนาะพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันเนาะว่าเฮาสิได้เห็ดบ่ได้เห็ดมื้อนี้พี่น้อง ดอกแรกแหกมันพี่น้อง ดอกแรกแหกมันจ้ะ เพิ่งหวาน ดอกนี้งามพี่น้องเอ้ย ขาวๆบวบๆงามจ้ะ เบิ่งจ้าดอกนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกนี้งามงามพี่น้อง แต่ไม่นอนเอาออกกัน แย่งกันอืมคนกับนอน พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะขา ขาขาวๆงามๆจ้ะ มีดอกอ่อนน้ำเด้พี่น้อง ดอกอ่อนก็กำลังขึ้นกัน ดอกกำลังอ่อนพี่น้อง ดอกกำลังอ่อนจ้ะนอนให้กินคนให้กินแบ่งกันกิน เห็ดกำลังออกใหม่ๆผู้ใดก็อยากกินเนาะนี่ล่ะ โอ้ขานี่ขาวป่ะพี่น้อง ขาขาวๆ กำลังจะแซ่บจะสั่นเอาะ จ้ามื้อนี้มาเก็บเห็ดพี่น้องฝนก็ตกๆเนาะจ้ะ ย่างมาพอดีมาพ้อเห็ดอีกชนิดหนึ่งมันเป็นเอ่อบ้านทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดแต่ดำเนาะจ้ะแต่มันกำลังออกดอกพอน้อยๆนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวใส่มาเบิ่งเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดแต่ดำเนาะพี่น้องมันถูกฝน เห็ดชนิดก็กินได้จ้ะ เนาะ เราเก็บเอาไปล้างที่บ้านพี่น้อง นี่สิชิ้นหนึ่ง มันหัวตะออกเนาะพี่น้องก็สิออกเป็นจุ่ม ถ้าเวลามันออกมันก็สิออกหลายพี่น้องเห็ดชนิดนี้ กำลังเป็น นี่จ้ะ แม่นเบิดตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้แม่นเบิด นี่กำลังเป็นดอก นี่กำลังเป็นจีอยู่พี่น้อง นี่จ้ะแม่นเบิดเลย เห็ดแต่ดำ บัดนี้มาฮอดพ้อป่าอีกป่าหนึ่งพี่น้องมาพ้อเห็ดเผิงขาลายเป็นเห็ดเผิงอีกชนิดหนึ่งจ้ะแกงกะแซ่บคือกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงขาลายจ้ะ ตอนมีหนอนกินเอาตัวนี้ปล่อยมันกินซะ มีหนอนกินตัวบักแง่ดำๆแต่ไตพี่น้องให้มันกินซะตัวนี้ คุณแม่พี่น้อง นี่ก็ห้อยหนอนกัดจ้ะแม่นหมดเลย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนี่ดอกบักไง ตัวหนอน สีดำๆนี่ก็แม่น เห็ดเผิงขาลายจ้ะนี่แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะดอกนี้บ่เอาเราสิหาเอาแต่ดอกอ่อนๆพี่น้อง ทิ้งไปซะ คุณจ้ะ จ้ะดอกอ่อนมันเนาะพี่น้อง เราสิเอาดอกอ่อนๆมันจ้ะ ห้อยหนอนกัดกินเดี๋ยวไปล้าง นี่จ้ะดอกอ่อนๆมันเนาะ เก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆจ้ะ อืมหลายอยู่เด้อพี่น้องจ้ะอันนี้ก็แม่น เห็ดเผิงขาลายจ้ะ กล้องก็ถูกน้ำเด้อพี่น้องฝนตก นี่จ้ะเห็ดเผิงขาลายเนาะ อยู่นำกันสองดอกสามดอก ดอกนี้ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่จ้ะ เผิงขาลาย จ้าพี่น้องบัดนี้เฮามาเอ่ออีกป่าหนึ่งมันก็สิมีอีกเห็ดเผิ้งคือเห็ดเผิ้งมันก็มีหลายชนิดเนาะพี่น้องมันก็มีทั้งเห็ดเผิ้งหวานใหญ่เห็ดเผิ้งขาลายแล้วก็จะมีเห็ดเผิ้งอีกชนิดหนึ่งก็คือเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งเลือดเนาะพี่น้อง แต่ว่านี่เพิ่นบอกว่านิยมกินได้แต่ว่าถ้าแกงกินแล้วเราก็บ่ต้องกินแอลกอฮอล์เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวตัดมาแล้วสี่ดอกแล้วพี่น้องมันอยู่กันเป็นกลุ่มสี่ห้าดอกเดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งถ้าเราตัดออกแล้วมันสิเป็นสีไอ้น้ำเงินน้ำเงินสีเนาะแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆจ้ะข้างเทิงนี่มันก็สิเป็นสีออกน้ำตาลเนาะ จั่งซี้จ้ะเป็นเห็ดเผิ้งเลือดกินได้แต่ว่าถ้าเป็นแดงๆซี้แล้วข้างหน้าเป็นมนๆ กินบ่ได้เด้อพี่น้องกินแล้วตายแก่แสจ้ะอันนั้นเห็ดเผิ้งแม่มดเนาะ มีดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็มีดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง คำหนึ่งพอดี ถ้าเป็นจั่งซี้กินได้จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เห็ดเผิ้งเลือด ดอกงามไหมพี่น้องดอกนี้แต่ว่าขาก็หนอนกินเนาะ แต่ดอกงามอยู่จ้ะ ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดของดีอีกแล้วพี่น้องเห็ดกลมๆที่เราเอาไว้ทาหน้าเนาะจ้ะคลิปที่แล้วก็เฮ็ดอยู่เนาะว่าเอ่อมันเป็นเห็ดกลมๆทาหน้าแต่ว่า เอ่อยายแววไว้ในตู้เย็นจ้ะบ่ทันได้ไอ้ไปทาอยู่มานี่มาพ้ออีกดอกหนึ่งจ้ะเดี๋ยว เราสิไปเฮ็ดให้เบิ่งเนาะตอนวิธีทาหน้าเฮ็ดจั่งใด ในใจกลางๆของเห็ดเนี่ยมันสิกินได้พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะเห็ดอันนี้เนาะ นี่จ้ะ ในแอนเราสิเอายางมันข้างนอกจ้ะ เมือกข้างนอกมันนี่เนาะใสๆนี่เราสิเอาไปขูดจ้ะขูดขูดออกแล้วมาทาหน้ามันสิหน้านุ่มหน้าเนียนเนาะมันจะมี เอ่อครีมบางโตพี่น้องเขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าไปผสมในครีมเป็นบางครีมบางโตด้วยนะจ๊ะเนี่ยอันสำหรับทาหน้าจ้ะนี่แล้วก็ใจกลางข้างในมันมันจะเป็นเม็ดคือถั่วจ้ะพี่น้อง อันนั้นเม็ดใจกลางมันกินได้จ้ะเพิ่นว่ามันเป็นยานำเนาะเห็ดอันนี้ แต่ว่าคันมันแตกออกมานี่เหม็นคือขี้แล้วพี่น้องนี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ยว่าสิบ่ถ่ายดอก กองทัพเอ่อตัวหนอนตัวทากกินเห็ดแหมเห็ดสามดอกไหมพี่น้องดอกงามงามมันลุ่มกันไหมเต็มอากลากอยู่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเฮ้ยเป็นตาย้านเบิ่งจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะเห็ดแหม พุ่นน่ะมันลุ่มกันไหม พุ่นน่ะดอกมันแฮงคัก วืดพุ่นน่ะตัวดำๆ หนึ่งสองสาม สามตัวกองอะละอยู่พุ่นน่ะพุ่นคดจุงงกิงงิงอยู่ก็บ่มีก็มีพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฮ้ยพุ่นน่ะตัวหนึ่ง กินเห็ดไหมพี่น้องมึงเนี่ย แต่ว่าสิขอแย่งมันอยู่ได้นี่พุ่นน่ะ นอนเอเดดอาลาดอยู่ หลายคักหลายเนี่ย มือเป็นตาย้าน พี่ปิง นี่ พุ่นน่ะ สองดอกให้แย่งมันแต่แท้นี่ เอาคนละเครื่องเนาะแบ่งกัน ดอกนี้ยังสิได้อยู่นี่ มาพี่น้องบัดนี้ ย่างไปย่างมาเหลือดอกหนึงเหลือจากทากกินพี่น้อง เหลือจากตัวทากกินเนาะมันกินหลายๆย่างออกมาแล้วมันบ่มีเนาะมันกินเบิดไหมบัดนี้ย่างออกมาสิกลับบ้านนะพี่น้องพ้ออีกดอกหนึงกำลังงามจ้ะพี่น้อง ลอดหูลอดตาเนาะมันไปกินดอกอื่นอยู่ดอกนี้ท่านได้มากิน พอดีได้ดอกหนึงอยู่พี่น้องเลย แต่ได้ต้นสาดโอ้ยดอกนี้งามพร้อม อันนี้มันท่านได้มาเห็น ยายแหววเอามาเอาก่อนเนาะ มาพ้อเห็ดหมู่หนึ่งแหละพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก คนละดอกนี่งามขนาดเลยพี่น้อง ยืดขาวๆบวบๆ สามดอก โอ้ยดอกนี้ได้ตั้งแต่หัว สี่ดอก นี่ดอกที่หาพี่น้อง มีหนอนบ่ มีแมงกินพี่น้อง แมงกินนู่น ห้าดอก มีดอกหนึ่ง ดอกนี้เป็นไงดอกนี้หนอนกินแต่ว่าได้ดอกคือพี่น้อง โอ้เน่า มันถือมันบ่เน่าดอกมัน มันถือฝนพี่น้อง ได้สี่ดอกพี่น้อง แดด สี่ดอก ลมแห้งจักหน่อยพี่น้อง พอดีเห็นบรรยากาศงามๆก็เลยถ่ายมาฝาก คือพ้อยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนายามเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเราเนาะ ว่ามันงามดีจั่งใด อันนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวไอ้เกี่ยว ข้าวบาเล่ออกแล้วพี่น้อง คิดพ้อตั้งแต่ตอเฟียงบ้านเรายามเกี่ยวข้าวเนาะต้นไม้ ย่างกายแล้วอดบ่ได้ก็เลยเออถ่ายจักหน่อยคือบรรยากาศบ้านเรา ฝนหิมะจ้ะ เมืองนอกเดนมาร์กพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศท้องไร่ท้องนาคล้ายๆบ้านเราเลยจ้ะ ทางนี้ก็เป็นป่า จ้าพี่น้องอ่าบัดนี้ก็ แววมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้าก็เลยไป เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเพราะว่า อ่าอยู่เดนมาร์กมันเห็บตัวเห็บมันอันตรายเนาะจ้ะเพราะว่าถ้ามันกัดแล้วมันจะเฮ็ดให้มีมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในตัวถ้าถึงขั้นแรงๆก็คือสามารถเสียชีวิตหรือเป็นง่อยได้ เดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะว่าเห็บอยู่นี่มันเป็นจั่งใดแหน่ พอๆกันกับยุงอยู่เมืองไทยจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดเฮาไปเก็บมามื้อนี้จ้ะ งามๆจ้ะ ดอกกำลังตะมุตะมิก็มีจ้ะพี่น้องหนอนก็กินก็มี ดอกนี้ก็งามอยู่ ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่มากดอกนี้ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า จั่งใดก็ฝากกดเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อจ้า คนไทยในเดนมาร์ก แววเดนมาร์ก สวัสดีจ้า